ตานะครับถือเป็นอวัยวะที่มีความสำคัญเป็นอันดับต้นๆนะครับในปัจจุบันนี้นะครับเพราะว่าเราใช้สายตากันค่อนข้างเยอะมากและวันนี้นะครับเราจะมาดูกันว่าอะไรนะครับที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการตาบอดนะครับและเราสามารถที่จะแก้ไขนะครับปัญหาตรงนั้นได้ยังไงบ้างนะครับรวมถึงสารอาหารนะครับที่สามารถช่วยในเรื่องของการชะลอความเสื่อมและลดอาการจอประสาทตาเสื่อมและโอกาสที่จะทำให้เกิดตาบอดได้นะครับ ซึ่งสาเหตุของอาการตาบอดนะครับมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 สาเหตุด้วยกันนะครับ1นะครับก็คือวุ้นในตาเสื่อมวุ้นในตาเสื่อมนะครับมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะครับส่วนใหญ่กับคนที่มีอาการสายตาสั้นนะครับซึ่งลักษณะของอาการเนี่ยเวลาเรามองไปที่แสงนะครับแสงจ้าๆจะรู้สึกเหมือนมีคล้ายๆเป็นหยากไย่นะครับเกิดขึ้นซึ่งนะครับไอ้หยากไย่ตรงนี้นะครับก็คือวุ้นในตาที่มันจะสามารถเกี่ยวจอประสาทตานะครับทำให้เรารู้สึกมีอาการเป็นแสงแวบๆๆเกิดขึ้นได้นะครับสาเหตุที่2นะคือต้อลมนะครับลักษณะของต้อลมนะครับก็คือจะเกิดเป็นผังผืดนะครับจากบริเวณท้ายตาไปหัวตาหรือว่าจากหัวตาไปท้ายตานะครับซึ่งเจ้าผังผืดตัวนี้ถ้าเกิดบริเวณตาขาวเนี่ยจะเรียกว่าต้อลมแต่ถ้าผังผืดตัวนี้ลามไปจนถึงบริเวณตาดำเนี่ยเขาจะเรียกว่าต้อเนื้อนะครับ3นะครับก็คือต้อกระจกนะครับลักษณะของต้อกระจกเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกๆคนเลยนะครับพออายุมากขึ้นเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะเป็นต้อกระจกได้ซึ่งเราสามารถแก้ไขได้นะครับโดยการไปลอกออกนะครับแต่ก็มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงเป็นหลักหมื่นบาทนะครับ4นะครับก็คือต้อหินต้อหินเนี่ยคือเป็นสาเหตุอันดับหนึ่งของอาการตาบอดนะครับซึ่งเกิดจากความดันในลูกตานะครับซึ่งบางทีเราก็อาจจะรู้สึกถึงการปวดหัวหรือปวดบริเวณกระบอกตานะครับซึ่งถ้าทิ้งไปนานๆเนี่ยก็จะทำให้เกิดอาการต้อหินได้นะครับ5นะครับจอประสาทตาเสื่อมสาเหตุนี้จริงๆในอดีตเนี่ยต้องอายุเยอะนะครับในระดับหนึ่งถึงจะเกิดสาเหตุนี้ได้แต่ในปัจจุบันนี้นะครับเนื่องจากว่าไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของคนในปัจจุบันเนี่ยนะครับชอบเล่นมือถือจอคอมเจอแสงสีฟ้าตลอดเวลาทำให้จอประสาทตาเนี่ยมีโอกาสที่จะเสื่อมได้เยอะมากๆนะครับถึงแม้ว่าจะมีอายุน้อยก็ตามซึ่งเราสามารถแก้ไขได้โดยการบริหารนะครับลูกตานะครับโดยการกรอกไปซ้ายไปขวาหรือขึ้นลงนะครับหรือจริงๆแล้วในปัจจุบันนี้นะครับเราสามารถที่จะรับประทานอาหารหรือสารเสริมอาหารหรือว่ากลุ่มของอาหารเสริมที่สามารถลดความเสี่ยงนะครับของการมีปัญหาสายตาได้นะครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักกับสารสกัดนะครับที่สามารถช่วยในเรื่องของปัญหาสายตาได้ว่ามีอะไรบ้างนะครับตัวแรกเลยนะครับก็คือสารสกัดจากดอกดาวเรืองซึ่งในดอกดาวเรืองหรือว่ามาริโกเนี่ยมีสารสำคัญอยู่2ตัวนะครับก็คือลูทีนและก็ซีแซนทีนนะครับซึ่งเป็นสารที่อยู่ในจอประสาทตาเจ้าสาร2ตัวนี้นะครับมีคุณสมบัติคือสามารถที่จะป้องกัน แสงสีฟ้าได้ และนอกจากนี้เนี่ยก็สามารถที่จะลดความเสี่ยงของการเกิดต้อได้นะครับ2นะครับคือบิวเบอรี่นะครับบิวเบอรี่เนี่ยนะครับก็คือมีสารสำคัญคือกลุ่มของแอนโทไซยานินนะครับมีคุณสมบัติคือเพิ่มการไหลเวียนเลือดได้ดีนะครับบริเวณสายตานอกจากนี้ก็ลดอาการตาแห้งนะครับทำให้ตามีความชุ่มชื้น แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเห็นภาพชัดในเวลากลางคืนได้อีกด้วย ตัวต่อไปนะครับก็กลุ่มของเบอร์รี่ไม่ว่าจะเป็นแคนเบอร์รี่มากิเบอร์รี่โกจิเบอร์รี่นะครับพวกนี้นะครับเป็นสาร antioxidant นะครับสามารถที่จะยับยั้งความเสื่อมของจอประสาทตาได้นะครับตัวต่อไปนะครับก็คือเบต้าแคโรทีนนะครับเบต้าแคโรทีนเนี่ยสามารถชะลอความเสื่อมของจอประสาทตาได้ แล้วก็ยังช่วยเรื่องของการป้องกันแสง UV จากแสงแดดที่เข้ามาสู่สายตาได้อีกด้วยนะครับตัวต่อไปก็คือ acerola cherry นะครับตัวนี้มีสารสำคัญนั่นก็คือตัววิตามินซีช่วยในเรื่องของการชะลอการตายของเซลล์ประสาทตาได้ สุดท้ายนะครับง่ายๆที่เรารู้จักกันมาแล้วก็ท่องกันมาตั้งแต่เด็กนี่ก็คือวิตามิน A นะครับวิตามิน A เนี่ยเป็นวิตามินพื้นฐานเลยนะครับที่สามารถที่จะป้องกันสายตาเสื่อมได้นะครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นสารสกัดนะครับที่มีคุณสมบัติในเรื่องของการป้องกันความเสื่อมของจอประสาทตา และก็ลดความเสี่ยงนะครับที่จะทำให้เราตาบอดในอนาคตได้ ซึ่งจะต้องผ่านกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานในระดับสากลนะครับไม่ว่าจะเป็น GMP GHP HACCP ฮาลาลนะครับรวมถึงพื้นฐานนั้นก็คืออย.นะครับเราถึงจะเลือกมารับประทานได้อย่างมั่นใจนั่นเองครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นสาเหตุที่เป็นความเสี่ยงที่ทำให้เราตาบอดนะครับแล้วก็วิธีการในการแก้ไขโดยการเลือกสารสกัดหรือว่าสารอาหารมาบำรุงนั่นเองครับ